ครั้งแรกกับ road trip ที่ยาวนานที่สุดของพวกเรา
ไม่ใช่อย่างที่คิดอ่ะ
แต่เด็กๆก็ผ่านมาได้
นี่เรามีนี่มา
Follow me Dad ทริปนี้ พวกเราให้ Daddy ขับรถขึ้นเหนือ พาเที่ยวเมืองเชียงใหม่ค่ะ วันนี้ตื่นกันแต่เช้า เราจะเดินทางไกลไปเชียงใหม่กันค่ะ เป็น road trip ด้วยนะคะ รอบนี้ เด็กๆไม่รู้พร้อมกันหรือยัง ไปไหนกันวันนี้
เชียงใหม่
ไปยังไงเราไปยังไงกัน
รถสิบชั่วโมงค่ะ
สิบชั่วโมงไหวไหม
ไหว
สู้ไหมเรียวสู้ไหม
สู้
แต่เดี๋ยวพวกเราจะแวะที่สุโขทัยกันก่อน เพราะว่าจากกรุงเทพไปสุโขทัยก็ประมาณสักหกชั่วโมง แวะพักที่นั่นก่อนคืนหนึ่ง แล้วก็ค่อยขับขึ้นไปเชียงใหม่กันต่อค่ะ ได้โยสะพายเป้เลยลูก ตอนนี้เป็นเวลาจะสิบโมงแล้วค่ะ ออกจากบ้านกันมาตอนประมาณแปดโมงเนาะเจ็ดโมงครึ่ง ตอนนี้เราอยู่ที่ที่ไหนอะอ่างทอง อยู่ถึงอ่างทองแล้วค่ะ ระหว่างทางที่ไปวัยรุ่น Gen Alpha ก็ขอเปิดเพลงฟังค่ะ แต่เพลงอะไรก็ไม่รู้นะคะหมามีก็ฟังไม่รู้เรื่อง แต่เด็กๆอ่ะร้องกันจนจบ แถมฟังกันเป็นสิบสิบรอบ ฟังกันจนหมามีกับ daddy เนี่ยจะร้องได้อยู่แล้วค่ะ
โกคาเมโล สวัสดีค่ะ
Google Map บอกว่าเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมง Daddy เลยออกไอเดียว่าให้แวะเที่ยวสุโขทัยก่อนสักคืนจะดีไหม จะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาก จากกรุงเทพไปสุโขทัยก็ประมาณ หก ชั่วโมง ก็น่าจะถึงสักบ่ายสอง มีเวลาเที่ยวก่อนเข้าที่พักได้ด้วยหมามีก็เลยบอกว่าโอเคค่ะ แล้วจะรู้จักไหมเนี่ยเพลงอะไรพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้
ชีปาซี
ผ่านมาได้ครึ่งทางแล้วค่ะ เด็กๆเริ่มหิวกันแล้ว นี่เรามีนี่มาด้วยกระเป๋า Daddy Finger มาไหม
เดินทางไกลหมามีเลยพกของกินมาด้วยค่ะ นี่ใส่ไว้ในกระเป๋าเก็บความเย็น มีแตงโมเพิ่มความสดชื่น นมสดพาสเจอร์ไรส์เย็นๆ เพิ่มแคลเซียมกันหน่อยจะได้สูงสูง
ป๊อกกี
มีป๊อก้กี้เอ่ยช็อกโกแลตเอ่ย
เรามีพวกช็อกโกแลตได้ช็อกโกแลตมาด้วย
เชื่อไหมคะผ่านมาครึ่งทางแต่ก็กินกันหมดกระเป๋าไปแล้วค่ะ
อ๋อมะม่วงหั่นมาให้
ชื่นใจ อันนี้เป็นเสบียงระหว่างทางที่เตรียมมา บ่ายโมงสี่สิบห้าตอนนี้เข้าจังหวัดสุโขทัยแล้วค่ะ ประมาณหกชั่วโมง พอดีพอดีออกจากบ้านตอนประมาณเจ็ดโมงสี่สิบอะ
ใช่
เจ็ดโมงสี่สิบอันนี้บ่ายโมงสี่สิบห้าก็ประมาณหกชั่วโมงเนอะหกชั่วโมงนิดๆใกล้ถึงที่พักแล้วค่ะ เราจะไปพักกันที่สุโขทัยที่แรกก่อนนะคะทริปนี้ ถึงสุโขทัยเรียบร้อย แต่ต้องเปลี่ยนแผนกระทันหันค่ะ เกิดอะไรขึ้นนะ ถึงสุโขทัยแล้วค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจด้วยสาเหตุบางอย่าง <laughs> ใช่ไหมป๊าป๊าคือจองโรงแรมมาแล้วโรงแรมมันไม่เป็นแบบในรูปที่เห็นอ่ะ ก็เลยเปลี่ยนใจดิ่งยาวไปเชียงใหม่
มันไม่ดีอะ
เพราะฉะนั้นก็
รูปมันเป็นยังไง
รูปมันก็ดูดีน่าพักพักได้อะไรอย่างนี้ แต่พอมาถึงแล้วมัน
I have maybe have
มันคือแบบ
this super tall.
ไม่ใช่อย่าง
ไม่ใช่อย่างที่คิดอ่ะ แล้วฝนก็จะตกด้วย ก็เลยว่าเออคงไม่ได้ไม่ได้เที่ยวอะไรที่สุโขทัยแล้ว ก็เลยตัดสินใจ
ไปเชียงใหม่กันต่อไปเชียงใหม่กันเลยดีกว่า ไปเลยไปเราจะไปเชียงใหม่กันต่อเลย อีกสี่ชั่วโมงถึงเชียงใหม่ ก็น่าจะถึงสักประมาณหนึ่งทุ่ม road trip จริง ๆ ด้วย เด็กๆไหวไหม
ไหว แต่เราเล่นเกมอยู่
ไหว ไหวสิ
ไหวสิไหวสิพอเราเล่นเกมอยู่
ไหวสิ ใช่ น่ารักมาก ไป สู้
ให้เรามีบอกว่าไทย
แล้วฝนก็ตกด้วย ไม่ได้ไปเที่ยวตามที่ plan ไว้แน่ๆ ก็เลยตัดสินใจดิ่งยาวไปเชียงใหม่ดีกว่าค่ะ
ตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วค่ะ แวะไปกี่ปั๊มนะป๊าป๊าตั้งแต่ออกมาจากกรุงเทพเนี่ยแวะไปทั้งหมด หกปั๊มหกปั๊มหกปั๊ม แวะเข้าห้องน้ำแวะซื้อขนม โอ้ย ปั๊มหนึ่งก็ประมาณสักสิบนาที ก็แวะไปหกปั๊มก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้หกโมงครึ่งเพิ่งถึงเชียงใหม่ค่ะ อีกสิบนาทีจะถึงโรงแรมกันแล้ว ไหนถามเด็กๆกันดีกว่าว่ารู้สึกไงบ้าง
วอดเวน
เด็กๆอีกสิบนาทีถึงโรงแรมแล้ว ขับมือมือเดียวเลยนะ ทีแรกว่าจะช่วย แต่ไม่ได้ช่วยเลยป๊าป๊าเก่งมากยอด
แน่ใจไป
ออกเดินทางกัน แปดโมงเช้ามาถึงเชียงใหม่หนึ่งทุ่ม เป็นทริปที่นั่งรถกันยาวนานถึง สิบเอ็ด ชั่วโมง ระหว่างทางบีบีกับลีโอมีถามอยู่เหมือนกันนะคะว่าอีกกี่ชั่วโมงจะถึง แต่พอถึงแล้วก็ happy สุดๆ พวกเราพักกันที่โรงแรมแอทพิงค์นครริเวอร์ไซด์สวยอย่างกับอยู่ในคฤหาสน์คหบดีในสมัยล้านนานู่น แหมอยากเป็นแม่นายซะแล้วสิคะ ที่เนี่ยเขาออกแบบผสมผสานระหว่างยุค colonial ที่ฝรั่งเริ่มเข้ามาใหม่ๆ กับยุคสมัยล้านนา ก็เลยทำให้ได้กลิ่นอายความตะวันตก แต่ยังคงความโบราณของชาวเหนือเอาไว้ โอ้ย สวยตะโกนจริงๆค่ะ พวกเราเลือกห้องพักที่มีสามเตียงค่ะ เวลานอนก็ลากมาชนกัน ได้ที่นอนกว้างๆ กลิ้งได้สบายๆ เก็บกระเป๋ากันเรียบร้อยก็ไปหามื้อเย็นกินกันค่ะ สึเคเมงโกโก เป็นร้านราเมงที่อยู่ใกล้ๆกับโรงแรม ขับรถออกมาแค่สองนาทีก็เจอแล้วค่ะ ร้านราเมงร้านนี้ตกแต่งร้านได้สวยแนวญี่ปุ่นชัดเจน เป็นราเมงแบบจุ่ม แต่ก็มีราเมงแบบอื่นให้เลือกด้วยค่ะ ภายในร้านนะเขาสะอาดสะอ้านมีหลายโซนให้นั่ง นี่เกี๊ยวซ่า ย่างกันสดๆ ราเมงเนี่ยเขาทำกันชามต่อชามนะคะ โห แล้วคือเยอะมาก จะกินกันหมดไหมคะเนี่ย อยากจะบอกว่าแต่ละชามมาอย่างล้นเลยค่ะ แต่ก็ไม่อยากเชื่อตัวเองเหมือนกัน กินกันจนหมดเกลี้ยงทุกคนได้ยังไงเนี่ย พวกเรามากันก่อนร้านจะปิดแป๊บเดียว แต่พนักงานก็บริการกันอย่างเต็มที่ค่ะ จะว่าไปแล้วเชียงใหม่เนี่ยเป็นจังหวัดที่พวกเรามาเที่ยวกันทุกปี แล้วแต่ละครั้งที่มาก็จะได้เห็นที่เที่ยวใหม่ๆ บางที่ก็เพิ่งเปิดใหม่ แต่บางที่ก็เปิดนานแล้วนะคะ แต่เราอ่ะเพิ่งจะรู้จักเอง อย่างร้านเนี้ย ทาเมลคอฟฟี่ เป็นคาเฟ่ที่ตกแต่งได้เก๋ไก๋สไลเดอร์ แล้วคือแบบอยู่ในตลาดวัดโลรส เข้าไปในร้านแล้วนึกว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิงจัสมินกับตะเกียงวิเศษ ร้านน่ารัก อาหารอร่อย เวลาเด็กๆขี้เกียจเดินในตลาดก็จับมานั่งในนี้ได้เพลินๆค่ะ
พาเด็กๆมาเที่ยวที่ Jungle Adventure Park ค่ะ
ช่วงบ่ายพวกเราตั้งใจพา Daddy ไป Jungle Adventure Park และได้แวะทานกลางวันที่ Jungle The Cafe ที่อยู่ใกล้ๆกันกันก่อน ที่นี่มีหลายโซนให้เลือกนั่ง มีทั้งห้องแอร์ และก็ outdoor มีชั้นบนด้วยนะคะ ส่วนที่ชอบที่สุดของร้านเนี้ยคือเขาจะตกแต่งเหมือนอยู่ในทุ่งนาเขียวขจี มีรวงข้าวให้เราพร้อมเกี่ยว มีที่นั่งตาข่ายริมน้ำ มีสะพานไม้พาดผ่านกลางทุ่ง โอ้ยถ่ายรูปสวยมาก บีบีกับลีโอได้เห็นต้นข้าวกันด้วยค่ะตื่นเต้นกันใหญ่เลย
Dad, we're following them.
หมามีเองก็ตื่นเต้นค่ะ
ที่ดูนี่เขาเรียกว่าเม็ดข้าว เนี่ยเขาก็
It's that
ดำนาเขา ก็
is that weed?
wheat ใช่ เป็น rice ข้างในเป็น rice
บางทีการมีลูกก็ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆไปพร้อมๆลูกค่ะ อะไรบางอย่างที่ลืมไปแล้วก็ได้มาทำความรู้จักใหม่พร้อมๆกันกับลูกนี่แหละ นอกจากอาหารอร่อยๆกับทุ่งนาเขียวๆ เขายังมีสะพานต้นไม้แบบนี้ให้เดินด้วยค่ะ ถูกใจบีบีกับลีโอที่สุด แต่ตอนนี้เมฆฝนกำลังตั้งเค้ามาแล้วค่ะ ท่าทางจะหนักซะด้วย ก็เลยอดพาเด็กๆไปเล่นของเล่นที่ Jungle Adventure Park แต่ไม่เป็นไร มารอบหน้าจะปักหมุดไว้เป็นที่แรกให้นะคะลูก Daddy ตัดสินใจกลับมาหลบฝนกันที่โรงแรมค่ะ เลยพาเด็กๆไปชมวิวริมน้ำ แหม ก็โรงแรมตั้งอยู่ริมแม่น้ำปิง จะไม่มาดูได้ยังไง ช่วงเวลาที่ไปการเป็นเดือนมิถุนายนค่ะ ฤดูฝนพอดี น้ำในแม่น้ำก็เลยขุ่นๆหน่อย แถมฝั่งตรงข้ามก็มีการก่อสร้างด้วย เลยอดได้วิวริมน้ำสวยๆเลยค่ะ แต่พอหันกลับมามองโรงแรมแล้วก็อดชมไม่ได้นะคะ ตึกเขาสร้างได้สวยจริงๆ
High and valleys glad, every step a memory made in this journey we've laid.
เดี๋ยวไปกินข้าวโซอิกันค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ลานจอดรถ
ใช่
มื้อเย็นวันนี้พา Daddy มากินร้านข้าวโซอิอยู่ใกล้ๆกับโรงแรมนี้เองค่ะ
มีที่นั่งปะเนี่ย
ร้านนี้เขาขายข้าวซอยสไตล์ญี่ปุ่น คือเป็นข้าวซอยนี่แหละค่ะ แต่ใช้เส้นสดเหมือนราเมง แล้วก็เอามาจัดจานตกแต่งให้ออกแนวญี่ปุ่น ส่วนที่ชอบที่สุดของร้านนี้คือสถานที่ค่ะ เขาลงทุนตกแต่งพื้นที่ทั้งหมดเป็นแนวญี่ปุ่น มีกิมมิกน่ารักน่ารักเป็นโทโทโร่กับน้องหมาชิบะ ร้านนี้ไม่ได้มีแค่พื้นที่ริมถนนนะคะ ด้านในยังมีโซนให้นั่งอีกเยอะ เข้าใจว่าเปิดโซนด้านในเฉพาะช่วงกลางวันค่ะ พวกเรามาทานมื้อเย็นก็ยังเข้ามาถ่ายรูปได้
นั่งกันดีๆนะ
เดินถ่ายรูปเสร็จอาหารก็มาเสิร์ฟพอดีค่ะ เราสั่งกันเป็นเต้าหู้ทอดกับเกี๊ยวมาทานเล่นค่ะ นี่มา เดี๋ยวมามิขอเปิดเป็นคนแรกแล้วกันนะคะ
อืมอร่อยเต้าหู้อร่อยมาก
รสชาติอาหารเขาจะหวานนำแล้วก็เผ็ดเกือบทุกอย่าง ของเด็กๆก็เลยสั่งได้เป็นข้าวซอยเส้นสดผัดแห้งอันนี้ค่ะ พาเด็กๆมา Night Safari กันค่ะ ตอนนี้หกโมงห้าสิบแล้ว เชียงใหม่ Night Safari มาที่นี่เป็นรอบที่สองแล้วค่ะ
กินข้าวกันเสร็จอะไรเสร็จก็เลยมาถึงที่นี่ประมาณทุ่มหนึ่งน่าจะได้ขึ้นรถรอบทุ่มครึ่ง แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะมืดหรือยัง
โอ้เห็นไหมพี่ก็ softly เห็นไหม gentle เห็นไหม
นั่งรถค่ะ
นั่งรถค่ะ
นั่งรถผู้ใหญ่สามร้อยเด็กร้อยห้าสิบค่ะ
ผู้ใหญ่สองคนเด็กสองคนค่ะ ครั้งที่แล้วมาถึงช่วงเย็นๆ ได้นั่งรถดูสัตว์ตอนท้องฟ้ายังสว่างๆ แต่มารอบนี้คือตั้งใจพาเด็กๆมาดูตอนมืดๆ เพราะว่าอยากได้อารมณ์ตื่นเต้นตื่นเต้นลุ้นๆกับการส่องสัตว์จริงๆ พอเข้ามาถึงก็ได้เวลาขึ้นรถพอดีพอดี ได้แวะซื้ออาหารสัตว์กันด้วยค่ะ จะได้เอาไปป้อนน้องๆบนรถได้
ไปเร็วรถเขาจะมาแล้ว
รถ Night Safari เริ่มรอบแรกเวลาห้าโมงครึ่งค่ะ แล้วก็จะมีรถออกทุกๆครึ่งชั่วโมง เขามีให้นั่งสองสถานีนะคะ เป็นสถานีนักล่ากับสถานีที่พวกเรากำลังไปดูนี้ก็คือสถานีทุ่งหญ้าสะวันนาค่ะ
ใช่ไหมแล้วบีบีกลัวมาก
ไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าจะไม่รู้จักว่าตัวไหนคืออะไร เพราะว่าที่เนี่ยเขามีพี่ไกด์คอยเล่าให้ฟังตลอดทาง เวลาเจอสัตว์ตัวไหนก็จะบอกชื่อแล้วก็เรื่องราวของแต่ละตัวให้ฟัง นอกจากจะฟังเพลินแล้วยังได้ความรู้อีกด้วยค่ะ
เข้มขึ้นเรื่อยๆฮะตามอายุพวกเขาเนี่ย เหมือนวัวบ้านเรานี่แหละครับเป็นสีขาวตรงก้น
อุ๊ย มีลูกจิงโจ้ด้วยค่ะ กำลังเคี้ยวแครอทอยู่ ไฮยีน่าก็มีค่ะ เขาว่าตัวนี้แก่แล้ว ส่วนตัวนี้คือหมูป่าเหมือนในเรื่อง Lion King เลยค่ะ สัตว์ใจดีใจดีอย่างพวกยีราฟ ม้าลาย เขาก็จะปล่อยให้มากินอาหารได้ถึงรถ คือเราสามารถป้อนกับมือแบบนี้ได้เลย ใกล้ชิดสุดๆ
แต่เราดูโดยรวมมันจะเหมือนลามากกว่าเพราะขามันสั้นนะครับ
เจ้าลีโอยื่นให้อาหารจนสุดแขน ส่วนเจ้าม้าลายก็ไม่ย่อท้อ ได้กินจนได้ค่ะ
วัวแดงที่เคยกินนม
ในบอย ไม่ใช่เป็นโรคควาย
นั่งรถรอบนึงใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที ปิดท้ายด้วยน้องช้างยืนโบกงวงบ๊ายบายให้ค่ะ
อันนี้รถคันที่สองคันนี้จะไปดู Predator
Predator คืออะไร
Predator คืออะไร
ไม่รู้
Predator ก็คือ
แบบแบบ tiger กินกินสัตว์
ใช่
tiger ก็คือเป็น predator
โอ
ไม่ใช่ predator predator
้ Predator
ไหนมันมีต้องต้องคอยอยู่ในกรง
ไม่ถูกหรอ <laughs> Predator ละกัน
มาต่อที่คันที่สองกับสถานีนักล่าค่ะ เข้ามาก็เจอกับสุนัขจิ้งจอก เอาจริงนะ พอได้มาดูสัตว์ตอนกลางคืนเนี่ย ทำให้รู้สึกว่าคุ้มค่ากว่าตอนที่ไปดูตอนกลางวันอีกค่ะ เพราะอากาศก็ไม่ร้อน แล้วยังได้เห็นสัตว์เดินไปเดินมามากกว่าตอนไปดูตอนกลางวันเยอะเลย แล้วสัตว์ที่เนี่ยดูสุขภาพแข็งแรง อ้วนท้วนสมบูรณ์ แถมยังมีให้ดูตั้งหลายตัวด้วยค่ะ
สนุกไหมคะเลียว
Have giraffe zebra.
เลียว สนุกไหม
第二站
เย
เห็น
游览车
้
กวาง
เห็นกวางด้วยมีกวางด้วย
对面吃少
สนุกมาก
giraffe 长颈鹿斑马。
วันแรกที่เชียงใหม่เด็กๆ happy และสนุกสุดๆ
ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มแล้วค่ะ
อาจจะเพื่อนเลี้ยวก็มา
จริงๆมันก็มีโชว์นะแต่ไม่ไหวแล้ว เพราะว่าเหนื่อยแล้ววันนี้ทั้งวันเลย กลับโรงแรมกันดีกว่า โอเคไหมครับ เดี๋ยวครับ กลับโรงแรมกันไหมครับ
พรุ่งนี้ Daddy จะพาพวกเราไปเหาะข้ามภูเขา กดติดตาม Follow Me Dad แล้วไปบินด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย